จริงๆแล้วเนี่ยขอบคุณเพื่อนๆสื่อมวลชนนะเพราะว่าหลายๆคนก็มาทำงานอยู่กับพี่โก้รู้ดีว่าสไตล์พี่โก้เป็นยังไง นะครับก็พยายามโยนความกดดันมาให้พี่โก้บ่อยมาก นะครับอะไรที่ นะก็เป็นกำลังใจหนึ่งนะครับเพราะว่า คือ เวลาทำทีมมันต้องพิสูจน์ด้วยผลงาน เข้าใจนะ นะฉะนั้นวันนี้ผลงานออกมาอย่างนี้แล้วนะครับก็ ก็ขึ้นอยู่สมาคมนะครับนะเพราะว่าพี่โก้หมดสัญญาเดือนกุมภานะครับ นะจริงๆแล้วเนี่ยก็ก็ต้องต้องต้อง ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งกับสมาคมนะครับว่า จะยังไงนะครับถ้าต่อสัญญาก็ต่อถ้าไม่ต่อก็ไม่เป็นไร นะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิถีของโค้ชอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรา ช่วยกันพัฒนานักฟุตบอลขึ้นมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาพวกเราคงเห็นนะเป็นน้องๆหน้าใหม่ทั้งหมดเลย นะครับฉะนั้น สิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจเนี่ยของพี่โก้เองไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลย นะครับเพราะว่า ก็บอกน้องๆว่าถ้าคุณผ่านตรงจุดนี้ไปไม่ได้คุณจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตไม่ได้นะครับฉะนั้น เรา ยังมีเกม ที่ในปีหน้าอีกห้าเกมสำหรับบอลโลกแล้วเราก็เชื่อว่าแมตช์ออสเตรเลียที่ผ่านมาเราทำได้ดีแล้วทีนี้เราต้อนรับการมาเยือนของคู่ต่อสู้อีกสามเกมแล้วก็นอกบ้านอีกสองเกมนะครับถ้าทุกอย่างลงตัวก็ลุยกันแค่นั้นเองนะครับ